มาครับ มาเอารางวัลจริงๆครับมาฮะมาเลยครับนี่แหละเพราะเขาทำให้มุกต่อเนื่อง
ค่ะ เหลือ
แล้วทางนี้ลงทั้งแผงเลยนะ
หมดเลย
นี่ทางนี้ลงเลยทางนี้สะกิดไว้ทางนี้ไม่ทันแล้ว
นี่ตรงนี้นี่มี
แล้วก็เก่งอยู่อย่างเงี้ย
จะยื้อ นี่ดึงด้วยดึง
รับรางวัลจากพ่อใหญ่นะครับนี่
รับเลยค่ะ
เอาละ
ประมือด้วยค่ะ
เหลือ 5ท่านเหลือ5ท่านผมอยากให้2ท่านนี้100.5สั่งให้ขึ้นไปข้างบนเท่ากันครับ
ขึ้นไปรวมกันเลยค่ะต่อกันเลย
นะฮะ นะครับ100.5ถามความรู้สึกครับพี่ครับมาในครั้งนี้รู้สึกไงบ้างฮะสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
แล้วครั้งหน้ามีโอกาสจะมาไหมครับ ขออนุญาตนะครับ มือพี่เปียกมากเลยนะครับ100.5ถามว่าสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
100.5ถามมากไหมครับ
มากค่ะ
ขนาดไหนครับ
ไอ้อะ
100.5อยากจะถามว่า มีความสุขกับกลุ่มนี้ไหมครับ
มีความ
ขอ
มีความสุขจริงๆด้วย
แล้วท่านผอ.วัชระดีไหมครับ ผมขอโทษท่านผอ.
อุ้ย
ด้วยนะครับผมขอโทษด้วยครับ ควรจะบอกนะ
พี่เขาไม่บอกอ่ะ
เพราะว่าท่านมานั่งอยู่ตรงนี้เราเป็นเด็กเราควรจะพูดบอกท่านนะ100.5ถามว่าท่านผอ.โอเคไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ
ไปรับตังค์จากท่าน500 บาทเลยครับ ไปเลยครับ ไม่เห็นเก่งเงินด้วย เป็นเด็กที่ดีมากคุณพี่ยังอยู่เหรอคะ หลังจากเปิดโอกาสให้เธออยู่ครบเทอมเลย
สมาธิเธอเพียบอ่ะ
คนนี้น่ากลัวที่สุด ซ่อนอะไรไว้เนี่ยดูสิ เอามือออก100.5สั่งให้เอามือลงครับ
อ้าว
100.5สั่งไว้เอามือลงครับ100.5สั่งเอาออกจากกันครับ คุณยุพอละผมได้แค่นี้บอกขอ5ชิ้นฮะเดี๋ยวให้พ่อใหญ่มอบให้เลยนะครับ นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง5ท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะ ใครไม่รับนะครับก็ไม่ต้องลงยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องลงแล้วนะครับนะฮะพ่อใหญ่มอบเลยครับสงสารพ่อใหญ่ผมคนเดียวเนี่ยนะครับ พ่อใหญ่มอบเลยฮะ พ่อใหญ่บอกทำไมฉันต้องมาเป็นเครื่องมือเขา รับก่อน
ไม่เอาผู้ใหญ่ให้ของไม่เอาด้วย
ใช่ รับ ไม่รู้แล้วแต่ใครรับก็รับใครไม่รับก็ไม่รับอ่ะ ไม่รับมีของใหญ่กว่าด้วย พี่ไม่รับก็ไม่ได้รับขอเสียงปรบมือทุกท่านด้วยครับนะ ปรบมือดังด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อใหญ่อยู่ก่อนนะพ่อใหญ่ฮะขอหนึ่งชิ้นนะเป็นที่ระลึกครับเรียนเชิญข้างบนเลยนะครับนะฮะขอบคุณมากฮะขึ้นมาขึ้นมาข้างบนเลยครับขึ้นมาข้างบนนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญเลยค่ะ ไปหมดเลยค่ะ ขอบคุณแทนท้องถิ่นของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
เอาละ แกะเสื้อเลยแกะเสื้อเลยครับนะฮะแกะเสื้อเลยนะฮะเนื่องจากว่าเสื้อนี้เป็น
ก็มอบให้
พ่อใหญ่จะเป็นหนึ่งในทีมงานพวกเรานะครับ นะฮะก็ถ้าพ่อใหญ่มีใจจริงนะฮะควรถอดเสื้อที่ใส่อยู่แล้วใส่เสื้อตัวนี้เลยครับพ่อใหญ่ครับ โอ้โห
ด้านหน้า